ฝั่งนี้ก็เริ่มนะครับ ครึ่งเวลาหลัง คู่ต่อไป รวมเพื่อนพบกรีนเฮาส์รายชื่อนะ คุณโอกรีนเฮาส์รายชื่อนะมาตั้งแต่เช้าแล้วแต่ลืมเขียนรายชื่อรวมเพื่อนด้วยนะครับประเภทประชาชน สนามธงสีส้ม รวมเพื่อนกับกรีนเฮาส์ ตรงนี้เข้ามือผู้รักษาประตูครับ เปิด เรียงมาได้ครับติดคุยประดูครับ ตะวันดงแสงบัง ทันไหมลูกนี้ เหลือกับหมายเลข5ครับนภัสกรมาน้อยครับ ยังเสมอกันที่1-0 ครับ สีน้ำเงินวงคองสนามธงสีส้มสีเหลืองคุยประดู่ หมายเลข14คุยประดู่ไม่ได้ใส่เบอร์มาให้ พยายามใส่เบอร์ให้ครบทุกคนเลยนะครับ ใส่เบอร์ให้ครบทุกคนเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ท่านเล่นดีเราไม่มีรายชื่อครับ ชื่นชมยินดีในความสามารถของท่าน ก็ไม่รู้ชื่อกัน ถึงมาเนี่ยติดสโมสรไปแล้วนะเนี่ย วิโรจน์มาน้อย ศิษย์เก่าบึงมาน มีชื่อเราจะได้จดจำกันได้ กินเฮาคุณองรายชื่อมาตั้งแต่เช้า กินเฮา ตะวันลงแสงพริกเปิดมา ไปได้ไหมลูกนี้หมายเลข10วุฒิพัฒน์จูร่วง บอลออกไปครับได้ทุ่มครับคุย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวกำลังเขียน ลืม ผมมากินเต็มเลยวะ
ผมไม่กลัวอดน้ำแล้วอยู่อย่างเงี้ย
น่าไม่ยังทุกคน
ขอบคุณมาก กินเท้าทางเข้าโรงเรียนรว
ครับครับ ร้านนั่งชิวๆฟังเพลง
แต่มุม วงของต่อส้นสวยครับตรงนี้นภัสจูร่วงแถว2ตะวันดงแสงยิงติดบล็อกครับ เคลียร์ออกไปก็ไม่มีใครครับตรงนี้ อย่าลืมนะเสร็จรายการนี้แล้ว ใครที่ มีโทรศัพท์มือถือ วงของไดบอล ได้ไหมลูกนี้หมายเลข15วีรศักดิ์อินทพงศ์เปิด โดนสวนแล้วครับตรงนี้ ไม่ทันแล้วครับหมายเลข10วุฒิพัฒน์จูร่วง คู่ต่อไปรวมเพื่อนครับ พบ กรีนเฮาส์ กรีนเฮาส์มาจากลานกระบือครับ
ชื่อคล้ายขนมปังนะพี่เนาะกรีนเฮาส์เนี่ย
น่ากินนะ
กรอบมัน อร่อย
ยิงไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ ยังเสมอกันอยู่ครับ0-0สีเหลืองคุยประดู่สีน้ำเงินวงคอง ผู้รักษาประตูเปิดสรายุทธโพธิบัลลังก์ เอาลูกนี้ตะวันลงแสงบล็อกไม่อยู่ครับ ไปอีกที บอลออกไปครับ
นี่ครับกรีนเฮาส์นั่นทีมเรือจ้างนะครับ
อ๋อเรือจ้าง
ทีมของครู
ฟาง
โรงเรียน
ไปครับ
กูนะครับโอ้
โอ้ ไปแล้วครับจังหวะโต้กลับของคุยประดู นภัสทองประโคนโอ้โหตรงนี้โดนแย่งไปได้ครับเปิดเร็วเลยครับ จักรกิจ จักรกลางอะไรเนี่ยจักรกลาง
พอดีสโมสรมีปัญหาเรื่องการเงิน ต้องขาย
อ๋อ ทีมสโมสรเรือจ้าง มีปัญหาเรื่องการเงินครับ เลยโดนก็เทคโอเวอร์เป็นกรีนเฮาส์
นี่
ผู้รักษาประตูครับวรายุทธ โพธิบัลลังก์เปิดตรงนี้
สนามปลา
ปีแล้วได้ดูใน YouTube บ้างยังปีแล้วดูบ้างยัง
ดูดิ
ดู เป็นไงยิงลูกโทษ
โทษ จำผมได้เลยครับ ไม่เข้าเหรอเข้าไหม
เอา
เข้าเนาะ นั่นครับผู้จัดการทีมครับ
เออ
แล้วมันมีแมตช์ที่ว่ายิงโง่ไปเข้ามีไหม มีดิเราอ่ะ
คุณโหน่งบังประตูพอดีเลย
เฮ้ยเอาล่มไกลๆแล้วหมด
ไปตะวันลงแสงยิงโอ้โหข้ามคานครับตรงนี้ คู่ต่อไปรวมเพื่อนครับรวมเพื่อนขอไปส่งรายชื่อด้วย
กินเฮา
กินเท้ามาแล้วครับ เสื้อขาว พอรวมเพื่อนได้แล้วได้แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับพอดีผมไม่ทันมองโทษที เราต้องประชาสัมพันธ์ให้ทุกทีมได้ทราบครับมาแล้ว อย่ามัวนิ่งนอนใจกัน บางทีบอลลงเรา ท่านยิงประตูเราประกาศไม่ถูกเลยใครยิงประตูได้ เปิดโอ้โหตรงนี้ยังได้บอลอยู่ครับ โอ้โห บอลสนุกทุกปีครับบึงมา โดยเฉพาะฟุตบอลหญิงนี่ที่นี่ขึ้นชื่อลือชามาก ประทับใจอาจารย์ประสิทธิ์ดำรินบอกมากมาเท่าไหร่รับไม่อั้น เพราะว่าไม่มีที่ไหนเขาจัด กันเลยต้องเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชน ที่เป็นนักกีฬาฟุตบอลหญิง อยากจะเล่นแต่ไม่มีใครจัดให้ บึงมาจัดให้ครับ ขอบคุณ ผู้อำนวยการโรงเรียนทีมงานผู้บริหารทุกท่านฝ่ายจัดการแข่งขันทุกคนเลยที่เปิดโอกาสให้นักกีฬาทุกประเภทได้มีโอกาสได้เล่นครับเฮ้ยหนูบัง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 ประตูพอดีนั่งลง วงคอฮะนภัส ไปได้ไหม วงคอ โอ้กับโอ้โหนี่นภัสทองประโคน โอ้โหยังเสมอกันอยู่ เวลาก็คืบคลานเข้ามาเรื่อยๆ วงคองต่อมาตรงนี้ เอาจอเน่งๆตัวไม่ได้ครับไม่น่าเชื่อ ประตูสุดยอดนะคนยิงไปตรงตัวครับวรายุทธโพธิบัลลังก์เซฟได้ครับตรงนี้ โอ้โห คิดว่าน่าจะใช่ไม่ใช่ครับตรงนี้ แล้วเล่นใหม่สั้นเร็วมาก วรายุทธโพธิบัลลังก์สรายุทธเปิดเอาพัดเกี่ยวบอลยาวไว้นะครับตรงนี้
ซ้อมไม่กล้าโดดเจ็บ
ทีมกินเฮาในปีที่แล้วรอบรองชนะเลิศนะเนี่ย
กรีนเฮา นู่นนู่นด้วย15 ปีอะ
ทำเป็นเล่นไปเนี่ยกินเฮาปีที่แล้วรอบรองนะ
กรีนเฮากับ รวมเพื่อน
โอ้โห
ล้างหมูกับ เมืองลำเนี่ยนู่นน่ะล้างหมูกับเมืองลำ
สนามธงสี
เขียว
อาจารย์สุเทพไม่ได้ประชาสัมพันธ์ลางหมูกับเมืองลำครับ
15 ปี
15 ปีสนามธงสีเขียว คู่ต่อไป
อันนี้ก็
ลางหมูอินเตอร์กับเมืองลำ
กรีนเฮาส์
แต่มีรวมเพื่อนพบกรีนเฮา
รวมเพื่อน
รวมเพื่อนไม่ทราบว่าทีมมาจากไหน กรีนเฮาจากเขตลานกระบือผสมจอมยุทธจากทุ่งคิด
ดูชื่อเนี่ยดูชื่อเนี่ย
ปาดมาเอาบอลลงได้ครับโอ้โหไม่ตรงกรอบครับลูกนี้
บีม เก็บไว้เถอะ ไปดูอย่างนี้นะ เดี๋ยวส่งซิกกัน อยากหลังใส่นะ
พูดถึง พูดต่อไปพูดถึงลง สลับกันเลยคนนี้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวไป อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมไปฉี่บ้าง
ได้ไหมไอปีที่แล้วที่ไปกวนประตูอะที่ประตูยิงเข้าเลยอะไง โอ้อายิงเข้าอะ
แก้วมีเลือด
มันอะนะ
ตะวันดงแสงวงคอ เก็บ มาอีกทีไม่ได้ครับกองหลัง ล็อกเข้าขวาประตูโอ้โหลงตัวคว้ามาจากเท้า บอลเปิดเร็วมา ให้กับนภัสครับนภัสทองประโคน โอ้โห
ตามระวัง
นภัสพลิกไปได้ครับนภัส มา โอ้โหนี่เป็นหนีจัดจอไม่ได้ครับโอ้โหกองหลังเข้าเร็ว โอ้โห โอ้โหสะใจกองเชียร์เลย เริ่มเกมใหม่ครับผู้รักษาประตู
นี่ประชาชน
และแล้ว ผู้ตัดสินวันขยับปนเวทหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลา หลังคู่นี้ผลปรากฏว่าเสมอกันไปครับ0-0แบ่งแต้มไป แล้วก็ คู่ต่อไป ก็จะเป็น
ไอ้นั่นบอกกำลังมา
ทีมเขา กับทีมรวมเพื่อน
ดาวิน